สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องแอร์และเบนเจ็ดสี่ศูนย์อีกแล้วนะคะ กับคลิปที่สองของ Suzuki DRZ สี่ร้อย สีเหลืองคันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้จัดทำท่อของเบนเจ็ดสี่ศูนย์ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูคอท่อกันของกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ติดตั้ง Power Bomb แบบที่แบบกระปุกตรงไปนะคะ เพื่อเพิ่มอัตราเร่งยิ่งขึ้น แล้วก็ทำจุดยึดกันร้อนที่คอท่อของเดิมใส่ ไล่มาจนถึงช่วงปลายท่อนะคะ ที่ใส่ป้ายข้างของเดิม และรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของเบนเจ็ดสี่ศูนย์และเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของท่อเบนเจ็ดสี่ศูนย์แมทกับ Suzuki DRZ สี่ร้อย คันนี้ดูนะคะ ว่าเสียงจะเป็นยังไงกันบ้าง สักครู่ค่ะ ฟังดีๆนะคะ เราจะได้เสียงได้ยินเสียงการทำงานของกระปุก Power Bomb ตรงช่วงคอท่อด้วย ไล่มาจนถึงการทำงานของปลายท่อนะคะ ซึ่งจะได้ยินเสียงท่อ